มนุษย์ ตกเป็นบ่าวเป็นทาสของกิเลสอาสวะ คือ โลภะโทสะโมหะ ผลก็คือเกิดความทุกข์ทรมาน มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย มีการสูญเสียเกิดขึ้นมากมาย แม้กระทั่งภัยสงครามที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ย ก็เกิดมาจากกิเลสสามตระกูลใหญ่คือ โลภะ โทสะโมหะ ที่เข้าไปปกครองบังคับบัญชาภายในจิตใจมนุษย์ บังคับให้คิดให้พูด ให้ทำลายล้างกันเอง มวลมนุษยชาติซึ่งเป็นเครือญาติเดียวกัน จึงห้ำหั่นกันเอง รบราฆ่าฟันกันเอง ไม่ได้รบกับศัตรูที่แท้จริง แต่ผู้รู้ผู้มีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ ถ้ารู้ว่าศัตรูที่แท้จริงนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่คือพญามาร ซึ่งเป็นศัตรูที่ร้ายกาจ เป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายที่สุด จะเอาชนะได้ก็ต้องอาศัยใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ใจหยุดจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส และจะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร มีวาระพระบาลีที่ปรากฏใน อปริหานิสูตรว่า ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในศีล สำรวมในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณในโภชนะ หมั่นประกอบความเพียร ไม่เห็นแก่นอน ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน เจริญกุศลธรรม เพื่อบรรลุคุณเกษมจากโยคะ ชื่อว่า เป็นผู้ยินดีในอัปปมาทธรรม เห็นภัยในความประมาท ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติใกล้พระนิพพานทีเดียว การจะบรรลุจุดหมายสูงสุดของชีวิตคือพระนิพพาน อันเป็นแดนเกษมจากโยคะคือกิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลายนั้น จำเป็นต้องดำเนินตามปฏิปทาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้รู้ในกาลก่อน ได้ทำเอาไว้เป็นแบบอย่าง ท่านสอนเอาไว้ว่า ภิกษุ หรือผู้เห็นภัยในสังสารวัฏ จำเป็นต้องชำระศีลของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ อย่าให้ด่างพร้อย อย่าให้ขาดหรือทะลุ เพราะศีลที่บริสุทธิ์ เป็นพื้นฐานที่จะทำให้การเจริญสมาธิภาวนา ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แต่หากรักษาศีลซึ่งเป็นส่วนหยาบๆคือรักษากายและวาจา ให้บริสุทธิ์ไม่ได้แล้ว การชำระใจซึ่งมีความละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น ก็จะทำได้ยาก ศีลที่ไม่บริสุทธิ์ จะเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรม แล้วก็ต้องเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ทั้งหก คือสำรวมตาหูจมูก ลิ้นกายใจ ไม่ให้หลงไหลเพลิดเพลินไปกับอายตนะภายนอก ที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และธรรมารมณ์อันน่าใคร่น่าพอใจ เมื่อใจไม่ไปยึดติดกับวัตถุสิ่งของภายนอก ก็จะน้อมกลับเข้ามาหยุดนิ่ง อยู่ภายในได้ง่ายขึ้น ดังนั้น การคุ้มครองอินทรีย์ทั้งหก จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่มีส่วนช่วยให้ได้เข้าถึงฝั่งแห่งใจหยุดนิ่ง ได้เร็วขึ้น และผู้รู้ท่านก็สอนต่อไปอีกว่า ให้รู้จักประมาณในการบริโภค หากรับประทานมากเกินไป หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน และจะทำให้ย่อหย่อนต่อการทำความเพียร เพราะความเพียรจะเป็นเหตุให้เข้าถึงธรรม ฉะนั้น ต้องไม่เห็นแก่นอน ไม่เห็นแก่การกิน และก็ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ต้องหมั่นทำความเพียรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผู้ที่ปฏิบัติได้เช่นนี้เนี่ย แม้จะยังไม่ได้บรรลุพระนิพพาน ก็ได้ชื่อว่า กำลังดำเนินตามปฏิปทาของพระอริยเจ้าทั้งหลาย อย่างน้อยก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ย่างขึ้นสู่หนทางพระนิพพาน เมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยม ถึงเวลาก็จะได้เข้าถึงธรรมะภายใน ได้อย่างแน่นอน หลักปฏิบัติพื้นฐาน เพื่อการเข้าถึงพระนิพพานเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นอกจากนี้นะ พระพุทธองค์ทรงยืนยันการปฏิบัติตามหลัก เพื่อให้เข้าถึงพระนิพพานไว้อีกว่า เมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่ ศีลของภิกษุ ผู้มีอินทรีย์สังวรสมบูรณ์ ย่อมมีอุปนิสัยสมบูรณ์ เมื่อนั้น สัมมาสมาธิก็จะสมบูรณ์ขึ้น เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูตญาณทัสสนะของภิกษุนั้นก็จะสมบูรณ์ เมื่อมี ยถาภูตญาณทัสสนะ นิพพิทาวิราคะของภิกษุนั้นก็จะถึงความเต็มเปี่ยม เมื่อภิกษุมีนิพพิทาและวิราคะ วิมุตติญาณทัสสนะก็จะสมบูรณ์ เปรียบเสมือนต้นไม้ที่มีกิ่งและใบสมบูรณ์ แม้สะเก็ดของต้นไม้นั้นก็ถึงความบริบูรณ์ เมื่อเปลือกถึงความบริบูรณ์ กระพี้ก็ถึงความบริบูรณ์ แม้แก่นก็ถึงความบริบูรณ์ไปตามลำดับ สำหรับผู้ที่เริ่มศึกษา เรื่องของพระนิพพาน อาจจะสงสัยว่า พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งได้อย่างไร รสแห่งการเข้าถึงพระนิพพานเป็นอย่างไร จะอุปมาอุปไมยให้ทราบได้ไหม ว่าสุขจากพระนิพพานน่ะ มีมากกว่าสุขที่ยังตกอยู่ในภพสามอย่างไรบ้าง แล้วทำไมพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงชักชวนในภิกษุเป็นผู้ยินดีในพระนิพพาน ให้มีใจน้อมไปในพระนิพพาน ซึ่งเป็นที่สุดแห่งทุกข์อย่างเดียว ไม่ให้ไปยินดีในเบญจากามคุณ ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า นิพพานนั้นน่ะเป็นชื่อของความดับทุกข์ดับกิเลส ท่านได้แสดงเอาไว้สองประเภทคือ สอุปาทิเสสนิพพาน เป็นนิพพานที่สามารถเข้าถึงได้ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ อยู่ในตัวของเรานี่แหละ โดยมีจิตเชื่อมโยงกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าเราหยุดใจได้ถูกส่วน มีความละเอียด ความบริสุทธิ์ถึงที่สุด ก็จะเข้าถึงได้ เป็นนิพพานของพระอริยเจ้า ที่ขจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิ้นแล้ว แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ ส่วนอนุปาทิเสสนิพพาน เป็นเหตุว่างอยู่นอกภพสามออกไป ผู้ที่หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ เมื่อขันธ์ห้าดับคือกายเนื้อแตกทำลายไป เหลือแต่ธรรมขันธ์หรือธรรมกาย ก็จะถูกดึงดูดไปสู่อายตนะนิพพาน นี้ให้รู้จักว่า นิพพานก็ถึงได้ ในสองลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ ครั้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงทราบชัดว่า รสแห่งธรรมมีรสเดียว คือวิมุตติรส เป็นรสแห่งความหลุดพ้น ที่เป็นสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปน ที่ทรงชี้ชวนให้ยินดีในพระนิพพานอย่างเดียว ก็เพราะ พระองค์ได้ทรงสัมผัสรสแห่งความสุข ที่ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์มาหมดแล้ว ทรงรู้ว่าไม่มีสุขใด ที่เป็นสุขล้วนๆเพราะยังเจือไปด้วยกิเลส จึงไม่เที่ยง มีทุกข์เจือปน แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้เลย ฉะนั้น การจะเอาความสุขที่ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์มาเปรียบเทียบกับความสุข ที่ได้เข้าถึงสภาวะของพระนิพพาน จึงเปรียบกันไม่ได้เลย ลำพังแค่เข้าถึงธรรมกายพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันบุคคล พระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่า โสดาปัตติผล ประเสริฐกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในแผ่นดิน ประเสริฐกว่าสุคติโลกสวรรค์ และความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง ดังนั้น ความสุขของผู้เข้าถึงธรรม จึงเทียบไม่ได้กับความสุขในโลกหรือในสวรรค์ ความประเสริฐของชีวิตวัดกันที่ความสูงส่งของจิตใจ จิตใจที่สูงส่ง หมายถึงใจที่ถูกยกระดับให้สูงขึ้น เหนือโลกเหนือวัฏฏะ เป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของชีวิต คือ ผู้ได้บรรลุธรรมกาย ยิ่งได้บรรลุธรรมกายอรหัตเป็นพระอรหันต์ได้เมื่อไหร่ ก็จะเสวยเอกันตบรมสุขล้วนๆสุขอย่างเดียว เราจะรู้จักความสุขที่เกิดจากการเข้าถึง พระนิพพานว่าเป็นอย่างไร ก็ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองจึงจะรู้จัก เพราะพระสัทธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ เป็นเอหิปัสสิโก คือเชิญชวนให้มาพิสูจน์ก็จะรู้ด้วยตัวเอง ผู้รู้ทั้งหลายท่านได้อุปมาเอาไว้ว่า หิ่งห้อย ที่มีแสงน้อยก็ริบหรี่ มีบางอาจจะเอามาเปรียบ กับสสิธรดวงจันทร์ ที่ส่องรัศมีสว่างไปทั่วได้เลย หยาดน้ำที่ติดอยู่ปลายเส้นผม มิอาจจะเอามาเปรียบกับน้ำ ในมหาสมุทรได้เลย ธุลีฝุ่นละอองที่ล่องลอยอยู่ในนภาอากาศ มิอาจจะเอามาเปรียบกับผืนปฐพีได้เลย ธรรมชาติเหล่านี้นะ ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ฉันใด ความสุขทั้งหลายในโลกและจักรวาล ก็ไม่สามารถเอามาเปรียบกับความสุขในพระนิพพานได้ ฉันนั้น เพราะว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยม เป็นนิพพานสมบัติอันประเสริฐ ไม่ควรแก่การเปรียบด้วยสมบัติอันใด เป็นอมตะสมบัติที่ยิ่งกว่าสมบัติที่มีอยู่ในมนุษยโลก เทวโลก พรหมโลกทั้งหมด โดยเฉพาะปฏิปทาที่จะให้ถึงพระนิพพานอันประเสริฐนั้น ในโลกนี้ก็จะมีอยู่แต่ ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ความวิเศษสุดของพระพุทธศาสนา อยู่ตรงที่มีปฏิปทา การไปสู่พระนิพพาน มีเป้าหมายเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง การที่พวกเราเกิดมาในชาตินี้เนี่ย มาพบคำสอนในพระพุทธศาสนา มาพบวิชาธรรมกายซึ่งยังมีสอนกันอยู่ นับว่าเป็นผู้มีโชคดีอย่างมหาศาล ดังนั้น เราต้องรักษาความโชคดีนั้นเอาไว้ และใช้โอกาสอันดี มันฝึกฝนใจนะให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวให้ได้ เราก็จะได้ทำพระนิพพานให้แจ้ง ชีวิตการสร้างบารมีของเรา จะได้ปลอดภัย และก็มีชัยชนะไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุข ความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศ สนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์